สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ <coughs> ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับพิเศษพิเศษวันนี้วันศุกร์นะครับสีฟ้านะครับสีฟ้าสดใสสดใสนำโชค มาให้ทุกๆท่านนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่เนาะเออประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนมากมันจะเข้าตัวตัวรูดนะตัวเจาะมักจะพลาดให้ระมัดระวังด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าฮานอยพิเศษวันนี้มีอะไรบ้างมาชมเลยนะครับ แทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามนะวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยพิเศษหรือเลขจากประเทศเวียดนามพิเศษนะครับออกเวลาห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่ง เด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งนะ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับประมาณนี้นะ คนชอบค่อยจัดนะครับอืมมานี้ครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เอามาดูใกล้ๆครับเนี่ย <coughs> อืม เด่นนะครับเด่น ศูนย์กับหนึ่งนะครับเน้นที่ศูนย์นะ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์นะ สามก็เหมือนกันนะครับ อ่าหนึ่งก็เหมือนกันหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะครับ ประมาณนี้จะรูดก็รูดที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์นะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเจาะก็ เจาะที่ตัวนี้นะครับเจาะที่ตัวนี้นะ อ่า อ่า ศูนย์เด่นสุดนะอ่าประมาณนี้นะครับศูนย์หนึ่งสองอย่าลืมมองข้ามสองด้วยล่ะอ่าประมาณนี้ ชนชอบค่อยจัดไปไม่ชนไม่ชอบก็ ลุ้นๆเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะอ่าวันนี้ก็คงจะ มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับสวัสดีครับ